สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราเนี่ยก็กลับมาอยู่กันกับช่วงวิเคราะห์สรุปมังงะรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับผมและสำหรับมังงะในสัปดาห์นี้ของเรานะครับก็จะเป็นมังงะ My Hero Academia ในตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ด กันแล้วนะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของโปรฮีโร่นะครับอย่างสาม top hero Endeavor Hawk Best Jeanist อะไรแบบเนี้ยนะครับที่กำลังค้นหาที่อยู่ของ All for One นะครับผมแล้วก็มีวนมาเรื่องของเดกุเรื่องของนักโทษแหกคุกแล้วในตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครใหม่ปรากฏออกมาด้วยนะฮะเป็นตัวละครฝั่งไวร้ายนะครับที่เราเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นตัวละครใหม่แบบใหม่แกะกล่องอะไรแบบนั้นนะครับมันก็เคยโผล่ออกมาแล้วนะครับผมและคิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นใครเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงนะครับเกิดอะไรขึ้นกับออไมในตอนนี้ก็เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยครับแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันนะครับผมเนี่ยก็มีไอเทมดีๆมานำเสนอสำหรับคนที่ชอบนั่งเล่นเกมนานๆดูอนิเมะผ่านหน้าจอคอมมือถืออะไรแบบเนี้ยนะครับผมสายตาเพื่อนๆเนี่ยมันก็อาจจะเสียได้ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพของสายตาของเรานะครับผมเนี่ยก็ขอแนะนำ Ophtus แว่นถนอมสายตาสำหรับเหล่าเกมเมอร์และ pro player มาพร้อมกับเลนส์ Retina X Amber ที่ช่วยทำการกรองแสงสีฟ้าระหว่างที่เราเนี่ยนั่งจ้องหน้าจอคอมนานๆไม่ว่าจะเป็นจากการที่เราเล่นเกมหนักๆดูหนังอ่านซับอนิเมะเล่นมือถือหรือแม้แต่เวลาทำงาน Ophtus Zero ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์เอามากๆอีกทั้ง Ophtus Zero ตัวเนี้ยนะครับก็ยังมาพร้อมกับขาแว่นที่เบาบางที่สุดในโลกวัสดุคงทนตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักอย่างเช่นเวลาที่ผมเนี่ยจะหาข้อมูลทำคลิปวิดีโอนะครับผมเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูอนิเมะหลายๆตอนใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นเวลาตัดต่อในการทำงานนะครับ Ophtus Zero ตัวเนี้ยก็ถือว่าช่วยชีวิตผมไว้ได้มากนะเพราะว่าขาแว่นเนี่ยมันเบานะครับมันใส่สบายมากทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นนะครับโดยที่จะไม่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมึนหัวหรือว่าระเคืองสายตานั่นเองนะครับผมหากใครสนใจสั่งซื้อนะครับหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออฟตัส นะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลด Plus Ultra เพื่อรับส่วนลดพิเศษกันไปด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับเริ่มตอนตอนนี้มาเนี่ยเราก็จะได้เห็นการทำงานของฮีโร่นะครับที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่าในตอนนี้มันมี villain ที่หนีออกมาจากคุกเนี่ยออกมาอาละวาดนะครับออกมาก่อความวุ่นวายอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วในตอนนี้เนี่ยครับมันก็จะมีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งนะครับที่โดน Endeavor เนี่ยไล่ล่าอยู่นะครับซึ่งไอ้โจรพวกนี้มันเป็นโจรที่หนีออกมาจากคุกนะครับเป็นระดับกระจอกนะไม่ใช่ระดับตัวท็อประดับเก่งอะไรก็ใช้พวกอุปกรณ์ support item จากบริษัท Dead n e l a t นะครับผมซึ่งบริษัทเนี้ยมันเป็นบริษัทของ r e d e t o อธิบายคร่าวๆเนี่ยบริษัท Dead n e l a t นะครับมันก็จะเป็นบริษัทที่แบบผลิตอุปกรณ์ support item ส่งทอดตลาดมืดนะครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นของตลาดมืดเนี่ยแต่ว่าคุณภาพของสินค้าก็ดีเยี่ยมนะครับเผลอๆเนี่ยจะดีกว่าของพวกที่โปรฮีโร่ใช้กันหลายๆคนด้วยนะแต่ถึงแม้ว่าวัตถุดิบเนี่ยจะดีเยี่ยมขนาดไหนนะครับแต่ว่าเมื่อมาอยู่ต่อหน้าของ Endeavor ฮีโร่อันดับหนึ่งแล้วโจรกระจอกพวกนั้นเนี่ยก็โดน Endeavor จัดการล่วงเอาได้ง่ายๆนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ Endeavor เนี่ยก็ทำงานอยู่สามคนนะครับก็จะมีฮอกมีเบจินิสนะครับแล้วก็มีตัวของ Endeavor แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเดินสายออกจับตัว villain ได้มากมายขนาดไหนก็ตามนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้เหล่าประชาชนเหล่าผู้คนอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เหลือความไว้ใจกับ Endeavor แล้วนะครับต่างขับไล่กันด้วยซ้ำนะครับผมอย่างเช่นในตอนนี้ผู้คนเนี่ยก็ได้ออกมาด่า Endeavor นะครับว่าจะไปไหนก็ไปเลยไอเทพวิบัติถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยพวกแกจับตัวชิการากิได้หมดแล้วก็ตอนนี้ก็คงไม่มีเหล่านักโทษแหกคุกออกมาก็ได้จะมาทำดีตอนนี้ให้มันได้อะไรวะมีพวกนักข่าวเนี่ยบอกมานะเว้ยว่าในตอนนี้ชิการากิเนี่ยมันไม่ได้ไล่ตามหาพวกแกแล้วมันตามหาใครคนนึงอยู่ก็ไม่รู้พวกแกปิดบังอะไรเราอยู่บอกมาซะดีๆแล้วก็พากันปาข้าวของใส่ Endeavor Hawk Best Jeanist เหมือนไม่ใช่คนนะครับพากันปาใส่ขับไล่นะครับผมแต่ดูเหมือนว่าทางพวกฮีโร่เนี่ยก็ยอมจำนนนะครับไม่ต่อปากต่อคำนะครับอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ออกมาเงียบๆนะครับให้พวกนั้นเนี่ยด่ากันต่อไปอะไรประมาณนี้ซึ่งสาเหตุที่ Endeavor เนี่ยไม่เปิดเผยเรื่องของเดกุออกสื่อนะครับไม่เปิดเผยเรื่องเดกุให้พวกผู้คนธรรมดารู้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เดกุต้องมาแบกรับภาระอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เดกุเนี่ยก็มีภาระใหญ่หลวงของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าออกสื่อมาเนี่ยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเดกุเกิดขึ้นจากที่ All for One เนี่ยต้องการแย่งชิงพลัง One for All อะไรแบบเนี้ยเดกุกับออไมน่าจะโดนด่ายับนะครับผมแล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุด้วยนะว่าทำไมพักหลังๆเนี่ยเวลาเดกุออกปฏิบัติการจับตัวคนร้ายออกปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบเนี้ยเขานะครับจะใส่ hood อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาเนี่ยต้องปกปิดตัวตนนะครับผมแล้วก็พวก Endeavor เนี่ยก็ห้ามไปทำงานใกล้ๆกับเดกุด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกนักข่าวพวกสื่อเนี่ยเห็นเข้านะครับว่าเฮ้ยสาม top hero เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับพ่อหนุ่มหมวกเขียวคนนี้ด้วยเหรอก็เดี๋ยวจะเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นก็เลยทำให้เดกุเนี่ยต้องออกปฏิบัติการคนเดียวนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ห่างกันไม่มากนะครับก็อยู่รอบๆตัวเดกุนั่นแหละครับก็อยู่ห่างกันไม่เกิน หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับผมเพราะว่าแผนการจริงๆของฮีโร่ตอนนี้นะครับก็คือจะให้เดกุเนี่ยเป็นเหยื่อล่อชิการากิกับ All for One นะครับผมเพราะว่าในตอนนี้ชิการากิเนี่ยเขามีอัตลักษณ์ search ใช่ไหมครับเขาเนี่ยสามารถออกมาหาเดกุได้ตลอดเวลาพวก Endeavor เนี่ยก็จะอยู่รอบๆนะครับรอเข้าชาร์จนะครับถ้าเกิดว่าชิการากิกับ All for One เนี่ยมันโผล่หัวออกมาแต่ว่าในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีวี่แววนะที่พวกนั้นเนี่ยจะปรากฏตัวออกมานะครับผมขนาดพวกเหล่า villain ระดับ top หรือที่ในเรื่องเนี่ยเรียกกันว่า super villain นะครับที่หลุดออกมาจากคุกทาทารอสนะครับเป็น villain ที่แบบเป็นตัวเก่งๆไม่ใช่ villain ตัวกระจอกนะครับผมแล้วก็แกนนำกลุ่มแนวรบปลดปล่อยที่หนีไปได้ พวกนี้ก็ยังหายหัวอยู่นะครับยังตามจับตัวไม่ได้นะครับซึ่งจากการคาดการณ์ของพวก Endeavor นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้คาดการณ์กันว่าหรือว่าจริงๆแล้วไอ้เหล่า super villain พวกนี้มันจะได้รับคำสั่งมาจาก All for One เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกมันเนี่ยก็เลยแบบหลบตัวซ่อนนะครับคอยดูเดกุหรือไม่ก็คอยออกมาเล่นงานเดกุทีเผลออะไรประมาณนี้แล้วในตอนนี้นะครับพวก Endeavor เนี่ยพวกเขานะครับก็ได้แบบมีคิดวิเคราะห์กันด้วยนะว่าทำไมในตอนนี้ All for One หรือว่าชิการากิเนี่ยยังไม่ปรากฏตัวออกมานะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าหรือว่ามันจะเป็นจริงๆเหมือนที่เดกุเคยบอกว่า All for One ต้องการยึดครองร่างกายของชิการากินะครับผมแล้วในตอนนี้จากที่ด็อกเตอร์อุจิโกะเนี่ยเคยบอกมาตอนโดนจับนะครับว่าในตอนนี้ร่างกายของชิการากิเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์พวก Endeavor เนี่ยก็เลยคิดกันขึ้นมานะครับว่าหรือว่าจริงๆแล้ว All for One เนี่ยอาจจะรอให้ชิการากิฟื้นฟูร่างกายให้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วค่อยยึดครองร่างกายก็เป็นไปตามที่หลายคนเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้นะครับผมว่าสุดท้ายแล้วชิการากิเนี่ยก็น่าจะโดน All for One ยึดร่างโดยสมบูรณ์แต่ว่าตรงนี้ผมก็ยังไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าชิการากิเนี่ยมันจะโดนยึดร่างนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากการคาดคะเนของพวก Endeavor หรือว่า Hawk แล้วเนี่ยผมตีไปเลยแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ชิการากิเนี่ยจะโดน All for One ยึดร่างโดยสมบูรณ์โอเคครับ part ของพวก Endeavor เนี่ยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ออกเดินทางตามหา villain ไปเรื่อยๆแล้วก็คอยจับตาดูเดกุนะครับผมต่อมาเราก็จะตัดมาที่ part ของออไมนะครับผมซึ่งในตอนนี้ออไมเขาก็ขับรถตามเดกุไปเรื่อยๆนะครับคอยจับตาดูเดกุนะฮะเพราะว่าตัวของเดกุเนี่ยเขาจะมี จี พี เอส ติดตัวเอาไว้นะครับเพื่อระบุตำแหน่งแต่ทว่านะครับในระหว่างที่ออไมเนี่ยกำลังขับรถตามเดกุอยู่จู่ๆ จี พี เอส ของเดกุเนี่ยมันก็หายไปนะครับผมและในตอนนั้นเองก็ได้มีระเบิดนะครับขว้างมาใส่รถออไมแล้วรถของออไมเนี่ยมันก็ระเบิดซึ่งตรงเนี้ยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าออไมเนี่ยเขาจะโดดหลบออกมาทันหรือเปล่านะครับขนาดเดกุเนี่ยที่แบบกำลังจะรับสายจากออไมนะครับแต่ว่าก็ได้มีมือ sniper นะฮะมายิงเครื่องสื่อสารของเดกุเนี่ยจนแตกเละหายไปเลยซึ่งตอนนี้เดกุเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าออไมเนี่ยเขาจะปลอดภัยหรือเปล่าซึ่งมือสังหารคนนี้นะครับเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของเธอออกมานะครับว่าเธอเนี่ยชื่ออะไรแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจำกันได้นะครับผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนเดียวกันนะครับกับที่หนีออกมาจากคุกทาทารอสนะครับผมและคนที่อยู่ข้างๆผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นจิสกิหรือว่าโอเวอร์ฮอลนะครับเพราะว่าในตอนที่แหกคุกเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนช่วยโอเวอร์ฮอลออกมานะครับเพราะว่าโอเวอร์ฮอลเนี่ยมันแขนขาดไปแล้วนะครับมันทำอะไรไม่ได้ซึ่งเดกุเนี่ยเขาก็สัมผัสได้นะครับว่าไม่ใช่ villain ธรรมดาที่บังเอิญมาเจอแน่ๆนะครับแต่ว่า villain คนนี้มีเป้าหมายอยู่ที่ตัวเขานะครับเป็นนักโทษแหกคุกนะครับที่เชื่อมโยงกับ All for One เดกุเนี่ยเขาก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมือสังหารที่ All for One เนี่ยส่งมา โดยผู้หญิงคนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูจากลักษณะภายนอกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับมีอาวุธเป็นปืนนะครับผมคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะมีอัตลักษณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนร่างกายเป็นอาวุธนะฮะเพราะว่าแขนของเธอเนี่ยมันก็เป็น sniper แล้วใช่ไหมครับคิดว่าน่าจะเก่งพอตัวเลยนะฮะเพราะว่าเป็นนักโทษที่แบบออกมาจากคุกทาทารัสด้วยนะครับแล้วเมื่อผู้หญิงคนนี้ออกมายิงเดกุระเบิดรถออไมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหตุการณ์มังงะในตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ด เนี่ยก็ได้จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมต่อมาเราก็มาพูดคุยกันดีกว่านะครับว่าผู้หญิงคนนี้เธอมีเป้าหมายอะไรเธอเนี่ยเป็นนักโทษที่ All for One เนี่ยส่งมาจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคครับก็มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับกับประเด็นของออไมนะครับว่าออไมเนี่ยเขาจะตายไหมนะครับผมส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่น่าจะตายแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่ตายเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าออไมเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แบบมีบทบาทสำคัญกับเนื้อเรื่องมากขนาดไหนถ้าเกิดว่าจะมาตายกระจอกแบบนี้มาตายง่ายๆแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะครับไม่ใช่แน่นอนแต่ถ้าเกิดถามว่าออไมเนี่ยจะรอดออกมาได้ยังไงตอนนี้ผมมีคิดไว้อยู่สองแบบนะครับผมก็คือแบบแรกเนี่ยอาจจะมีฮีโร่ที่ไหนก็ได้นะครับมาช่วยออไมออกมาได้ทันส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือออไมเขาอาจจะกลายร่างเป็นร่าง Muscle Form นะครับแล้วก็หนีออกมาเพราะว่าออไมเนี่ยเขาก็ยังสามารถกลายร่างเป็นร่าง Muscle Form ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถแปลงได้แค่แป๊บเดียวนะครับผมคิดว่าออไมเนี่ยน่าจะยังมีพลังของวันฟออหลงเหลืออยู่สักนิดนึงนั่นแหละให้เขาเนี่ยรอดออกมาจากเหตุการณ์นี้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยก็จะเห็นได้บ่อยๆใช่ไหมครับว่าออไมเนี่ยเขาชอบกลายร่างเป็นร่าง Muscle Form เล่นๆกลายมาโชว์เดกุนะครับแปลงร่างมาโชว์เดกุแล้วก็เลือดออกปากนะครับผมผมคิดว่าในเหตุการณ์เนี้ยออไมก็อาจจะแบบขยายร่างแป๊บนึงแล้วก็โดดออกมาหรือว่าหยุดระเบิดอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นแบบว่าออไมเนี่ยได้รับแรงระเบิดไปตรงๆเลยแต่ว่าไม่ตายแค่บาดเจ็บสาหัสอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นประเด็นของมือสังหารที่มาดักยิงเดกุนะครับผมซึ่งภายในเรื่องเนี่ยเดกุนะครับเขาก็คิดว่ามือสังหารคนนี้น่าจะอยากได้ตัวเขาแล้วก็ส่งไปให้ All for One นะครับคิดว่าเป็นมือสังหารที่ All for One เนี่ยส่งมาแต่ถ้าเกิดถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าหญิงสาวคนนี้เธอนะครับอาจจะไม่ใช่มือสังหารที่ All for One ส่งมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในตอนที่แหกคุกเนี่ยเธอน่าจะเป็นคนเดียวเลยนะที่แบบไม่ได้ enjoy หรือว่าไม่ได้แบบอยากออกมาจากคุกขนาดนั้นนะครับเธอเนี่ยยังมีคิดเลยนะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ villain พวกนี้มาหลุดออกจากคุกไปได้เนี่ยประเทศเนี้ยได้จบเห่แน่แถมในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้มากับจิสกิหรือว่าโอเวอร์ฮอลด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เราเนี่ยทราบกันดีใช่ไหมครับว่าจิสกิหรือว่าโอเวอร์ฮอลเนี่ยมันเกลียดชิการากิขนาดไหน ชิการากิเนี่ยเป็นคนตัดแขนของมันนะครับทำให้มันเนี่ยแขนด้วนสองข้าง และถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้ถูก All for One เนี่ยส่งมาจริงๆทำไม Overhaul เนี่ยต้องติดตามมาด้วย เพราะว่าในตอนนี้ Overhaul เนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวถ่วงไปซะเปล่าๆนะครับผมเนี่ยก็เลยคิดว่าการที่หญิงสาวคนนี้มาดักเล่นงานเดกุนะครับหรือว่าจะพาเดกุไปไหนสักที่นึงเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ All for One ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะต้องการตัวเดกุเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แบบอยากจะจับตัวเดกุมาแล้วก็มาเป็นตัวประกันเพื่อให้เอริเนี่ยมารักษาแขนให้โอเวอร์ฮอลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่าจะถูก All for One ส่งมาเนี่ยอันนี้มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะแบบ All for One สั่งให้มาจับตัวเดกุแล้วจะได้ค่าตอบแทนอะไรแบบนี้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าการต่อสู้ของเดกุกับมือสังหารคนนี้น่าจะเป็นอะไรที่มันแน่นอนนะครับน่าจะแบบไม่ได้หมูเหมือนมัดคิลเลอร์นะมัดคิลเลอร์เนี่ยโดนตบไปหมัดเดียวร่วงเลย แล้วก็ต้องมารอดูโอเวอร์ฮอลด้วยนะครับว่าจะกลับมามีบทบาทยังไง เพราะว่าดูจากตอนที่เขาเนี่ยออกมาจากคุกนะครับคือเขาเนี่ยคิดถึงพ่อมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าโอเวอร์ฮอลจะกลับมายังไงแล้วเดกุเนี่ยจะถูกจับตัวไปหรือเปล่าก็มารอดูกันในตอนต่อๆไปนะครับผมโอเคครับผมสำหรับในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับมังงะ My Hero ในตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ด นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ